สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปวันรัตน์ หีบเงิน รหัสนักศึกษา 671110013 วันนี้จะมาวิเคราะห์บทเพลงนักวิทยาศาสตร์ของ D Gerrard ค่ะ โดยบทเพลงนี้นะคะ กล่าวประมาณว่า มีคนคนหนึ่งกำลังค้นหาพิสูจน์ทฤษฎีเกี่ยวกับความรัก เขาค้นหาไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งที่เขาเจอความรักของเขา เขาก็ได้คำตอบว่า เรื่องบางเรื่อง เช่นเรื่องของความรัก ก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลมีหลักการอะไรมาก แค่ใช้หัวใจก็พอ โดยท่อนที่ดิฉันชอบที่สุดคือกฎเกณฑ์ที่นิวตันบอกไม่มีผลในตอนนี้ ทุกทฤษฎีถูกลบล้างไปหมดแล้ว ไม่มีกฎใดเหลืออยู่เลย กล่าวประมาณว่า กฎเกณฑ์ที่นักวิทยาศาสตร์ท่านอื่น ตั้งเอาไว้ก็ถูกลบล้างไปหมดแล้ว เพราะเรื่องความรักใช้หัวใจมากกว่าใช้เหตุผล หากใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงนักวิทยาศาสตร์ของ D Gerrard นะคะ ดิฉันอยากจะแนะนำมากๆเลยค่ะ เพราะว่าในเพลงนี้มีทั้งท่อนแรปที่ D Gerrard เป็นคนแต่งด้วยค่ะ อยากให้ลองไปฟังกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ